สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ยังอยู่กับรายการสนุกอังกฤษกับครูเควินและครูเอมม่านะคะ ครูเอมม่ากลับมาแล้วค่ะ
และครูเควินครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ EP แปด ของเรานะครับ หลังจาก EP เจ็ด ที่เราได้สนุกกับผลไม้แสนอร่อยและมีประโยชน์กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการเดินทาง นั่นก็คือ ยานพาหนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับยานพาหนะต่างๆ ซึ่งเป็นหัวข้อที่เด็กๆ หลายคนชื่นชอบ และตื่นเต้นเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถไฟ เรือ หรือเครื่องบิน ล้วนเป็นสิ่งที่กระตุ้นความสนใจของลูกน้อย และเป็นคำศัพท์ที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันค่ะ
การเรียนรู้เรื่องยานพาหนะไม่ใช่แค่การจำชื่อนะครับ คุณพ่อคุณแม่ แต่ยังช่วยพัฒนาทักษะการสังเกต การจำแนกประเภท และยังเป็นโอกาสที่ดีในการสอนเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางด้วยนะครับ การได้เห็นของจริง ได้ชี้ชวนคุย หรือได้เล่นของเล่นที่เป็นยานพาหนะไปพร้อม ๆ กับการเรียนรู้ จะช่วยให้ลูกจดจำได้ดีขึ้นมากครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ
เอาละค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เรามาเริ่มต้นด้วยชื่อยานพาหนะ ที่เราใช้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวันกันก่อนนะคะ
คำแรกคือ car ครับ แปลว่ารถยนต์ ออกเสียง car ลากเสียงทายาวนิดนึงนะครับ car และอีกครั้งครับ car
ต่อด้วย bus ค่ะ แปลว่ารถบัส หรือรถโดยสารประจำทาง ออกเสียง bus สั้นๆ กระชับนะคะ bus และอีกครั้งค่ะ bus
ถัดมาคือ train train แปลว่ารถไฟ ออกเสียง train โดยออกเสียงทอรอควบกันนะครับ train ครูเควินจะออกเสียงให้ฟังนะครับ train และอีกครั้งครับ train
ต่อไปคือ motorcycle แปลว่า รถจักรยานยนต์ หรือมอเตอร์ไซค์คำนี้ยาวหน่อยนะคะ แบ่งเป็น สี่ พยางค์ค่ะ motorcycle โดยเน้นที่พยางค์แรก mo และพยางค์ที่ สาม ไซนะคะ motorcycle และอีกครั้งค่ะ motorcycle
และสุดท้ายสำหรับชุดยานพาหนะทางบกคือ bicycle bicycle แปลว่า จักรยาน คำนี้มี สาม พยางค์นะครับ bicycle เน้นที่พยางค์แรก bi นะครับ bicycle และอีกครั้งครับ bicycle
เยี่ยมมากค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนชื่อยานพาหนะเหล่านี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ car รถยนต์ bus รถบัส train รถไฟ motorcycle รถจักรยานยนต์ bicycle จักรยาน
เอาละครับ คุณพ่อคุณแม่ เรามาต่อกันที่ยานพาหนะอื่น ๆ ที่ลูกๆอาจจะเคยเห็นในหนังสือภาพ หรือเวลาไปเที่ยวกันนะครับ
เริ่มต้นด้วย boat ค่ะ แปลว่าเรือ ออกเสียง boat โดยมีเสียงทอเบาๆท้ายคำนะคะ boat และอีกครั้งค่ะ boat
ถัดมาคือ ship ครับ แปลว่า เรือขนาดใหญ่ หรือเรือเดินสมุทรคำนี้ออกเสียง ship โดยมีเสียง sh ที่ท้ายคำเหมือนเราบอกให้เงียบๆนะครับ ship และอีกครั้งครับ ship
ถัดมาคือ airplane แปลว่าเครื่องบิน คำนี้มีสองพยางค์นะคะ airplane โดยเน้นที่พยางค์แรก air ค่ะ airplane และอีกครั้งค่ะ airplane
และสุดท้ายสำหรับชุดยานพาหนะในวันนี้คือ truck truck แปลว่ารถบรรทุก ออกเสียง truck โดยออกเสียงทอรอควบกันนะครับ truck และอีกครั้งครับ truck
คุณพ่อคุณแม่ครับ การสอนคำศัพท์ยานพาหนะต่างๆ นี้ มีประสิทธิภาพมากเมื่อใช้ควบคู่กับการชี้ไปที่ยานพาหนะจริง ที่เห็นตามท้องถนน หรือรูปภาพยานพาหนะในหนังสือภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเดินทางด้วยรถยนต์ เดินเล่นริมถนน หรืออ่านนิทาน การได้เห็น ได้ฟังเสียง และได้เรียนรู้ชื่อยานพาหนะไปพร้อม ๆ กัน จะช่วยให้ลูกจดจำและเชื่อมโยงคำศัพท์กับประสบการณ์จริงได้ดีที่สุดค่ะ
และสิ่งที่จะช่วยให้การเรียนรู้คำศัพท์ยานพาหนะเหล่านี้ สนุกและจดจำได้ดียิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือเพลงครับ เพลงเป็นเครื่องมือวิเศษที่ช่วยให้เด็กๆ ซึมซับภาษา และจดจำคำศัพท์ได้โดยธรรมชาติ โดยเฉพาะเพลงที่เกี่ยวกับการบอกชื่อ และเสียงของยานพาหนะต่างๆ นะครับ จังหวะและทำนองจะช่วยให้คำศัพท์ฝังแน่นในความทรงจำของเด็กๆ และช่วยพัฒนาทักษะทางภาษาและพัฒนาการด้านการรับรู้ควบคู่กันไปครับ
เพลงที่เราจะแนะนำในวันนี้คือเพลงง่ายๆ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถร้องเองได้ หรือจะหาเวอร์ชั่นสำหรับเด็กๆ ใน YouTube มาเปิดให้ลูกฟังควบคู่กันไปก็ได้นะคะ เนื้อเพลงจะวนซ้ำและเน้นคำศัพท์ยานพาหนะต่างๆ ค่ะ
ครูเอมม่าและครูเควินจะร้องเพลงนี้ให้ฟังช้าๆก่อนนะครับ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทำความเข้าใจเนื้อเพลง และท่าทางง่ายๆ ไปพร้อมๆกัน ลองฟังนะครับ The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut.
เป็นเพลงที่น่ารัก และช่วยให้ลูกจดจำชื่อยานพาหนะ และส่วนประกอบของมันได้ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ เพลงนี้มีท่าทางประกอบที่เลียนแบบการเคลื่อนไหวของรถบัสด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถร้องเพลงนี้ไปพร้อมกับการทำท่าทางประกอบ หรือชี้ไปที่ส่วนต่างๆ ของรถของเล่นก็ได้นะคะ การทำท่าทางประกอบจะยิ่งช่วยให้ลูกเข้าใจและสนุกกับการเรียนรู้ค่ะ
นอกจากเพลงแล้วคุณพ่อคุณแม่ยังสามารถนำคำศัพท์เหล่านี้ ไปใช้ในกิจวัตรประจำวันง่ายๆได้ด้วยนะครับ เช่น เมื่อกำลังนั่งรถยนต์ We're in the car.
Look, a big truck หรือเมื่อเห็นเครื่องบินบนท้องฟ้า Wow, an airplane in the sky. การพูดซ้ำๆในสถานการณ์จริง จะช่วยให้ลูกเข้าใจและจดจำได้ดีขึ้นครับ
หรือจะเป็นกิจกรรม เกมทายยานพาหนะ Guess the Vehicle ก็สนุกและง่ายค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำเสียงยานพาหนะ หรือทำท่าทางเลียนแบบการเคลื่อนไหวของยานพาหนะนั้นๆ แล้วให้ลูกทายว่าคืออะไรเป็นภาษาอังกฤษค่ะ หรือจะสลับกันให้ลูกทำเสียง แล้วคุณพ่อคุณแม่ทายก็ได้นะคะ เกมนี้ช่วยทบทวนคำศัพท์ยานพาหนะ และฝึกการฟังของลูกได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
แล้วเรายังสามารถเพิ่มความท้าทายโดยกิจกรรมที่ชื่อว่า Building Vehicles ได้ด้วยนะครับ วิธีการเล่นก็คือ ชวนลูกใช้บล็อกตัวปลูก หรือวัสดุรีไซเคิลต่างๆ มาประดิษฐ์เป็นยานพาหนะ แล้วให้ลูกบอกว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมาคือยานพาหนะอะไรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เช่น What did you build? Oh, it's a train. เกมนี้จะช่วยฝึกทักษะการสร้างสรรค์ การแก้ปัญหา และทบทวนคำศัพท์ไปในตัวได้อย่างสนุกสนานครับ
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการสอนคำศัพท์เกี่ยวกับยานพาหนะ คือการสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเสียง หรือการเคลื่อนที่ของมันควบคู่กันไป เช่น vroom เสียงรถ beep beep เสียงแตร fly บิน drive ขับ เพื่อให้ลูกได้บรรยายลักษณะของยานพาหนะได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ครับ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กเล็ก เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ความรัก ความเข้าใจ และความอดทนครับ ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะพูดได้เร็วแค่ไหน หรือออกเสียงถูกต้องทุกคำในทันที
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักคือการสร้างความคุ้นเคยและทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ การที่ลูกได้ยินบ่อยๆ การได้เล่นสนุกๆ และการเห็นคุณพ่อคุณแม่มีความสุขกับการสอน จะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีที่สุดสำหรับลูกค่ะ หากลูกยังไม่ออกเสียงตาม ไม่ต้องบังคับนะคะ แค่พูดซ้ำๆให้เป็นตัวอย่างก็พอแล้วค่ะ การเรียนรู้ภาษาของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ
หากลูกพูดผิดหรือสลับภาษาไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่จำเป็นต้องแก้ไขทันที หรือบอกว่าผิด ให้คุณพ่อคุณแม่พูดประโยคหรือคำที่ถูกต้องซ้ำไปช้าๆ เป็นการให้ตัวอย่างที่ถูกต้องแทนการตำหนิครับ และการที่ลูกใช้ทั้งสองภาษาในประโยคเดียวกัน เป็นเรื่องปกติของการเรียนรู้สองภาษา และจะค่อยๆ แยกแยะได้เองเมื่อได้รับข้อมูลที่เพียงพอครับ
เราสามารถสร้างบรรยากาศภาษาอังกฤษที่บ้านได้ง่าย ๆ ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลานะคะ แค่วันละ ห้าถึงสิบ นาทีอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้คำศัพท์ที่เราเรียนไปวันนี้ หรือจะเปิดเพลงภาษาอังกฤษสำหรับเด็กง่าย ๆ อย่างช่อง YouTube อย่าง Super Simple Songs Little Baby Bum หรือ Coco Melon ที่มีเพลงเกี่ยวกับยานพาหนะ หรืออ่านนิทานภาพภาษาอังกฤษสั้น ๆ เกี่ยวกับยานพาหนะ เช่นหนังสือ Go Dog Go by P D. Eastman
ก็เป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการเพิ่มการสัมผัสภาษาให้กับลูกค่ะ
หากคุณพ่อคุณแม่มีคำถามเพิ่มเติม หรือประสบปัญหาในการนำไปใช้ ไม่แน่ใจว่าลูกควรจะพูดได้เมื่อไหร่ หรือควรจะสอนอย่างไรดี สามารถปรึกษาครูเอมม่าและครูเควินได้เสมอครับ เราจะอยู่เคียงข้างคุณในทุกย่างก้าวครับ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่คะสำหรับ EP แปด ของเราในวันนี้ หวังว่าเทคนิคและเพลงสนุกๆ จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ลูกๆ สนุกกับการเรียนรู้เรื่องยานพาหนะต่างๆ นะคะ
วันนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ยานพาหนะต่างๆ ที่ใช้บ่อย ทั้ง car bus train motorcycle bicycle boat ship airplane และ truck รวมถึงเพลงเกี่ยวกับยานพาหนะที่จะช่วยให้ลูกจดจำได้ง่ายขึ้นครับ
อย่าลืมนำเทคนิคเหล่านี้ไปฝึกฝนและสร้างกิจกรรมสนุกๆ กับลูกๆ อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือ การเรียนรู้ด้วยความสุขและไม่ถูกกดดันค่ะ
สำหรับตอนหน้า ครูเอมม่าและครูเควิน จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปรู้จักกับสมาชิกในครอบครัวเป็นภาษาอังกฤษครับ รับรองว่าเป็นหัวข้อที่อบอุ่น และใกล้ตัวลูกมาก ๆ เลยครับ
สำหรับวันนี้ครูเอมม่าและครูเควินต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ Goodbye everyone.
See you next time.